สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อเช้าวันนี้นะครับ ก็ทานข้าวในปั๊มนะครับพอดีมาประชุมที่มินบุรีนะครับ ก็เป็นข้าวราดแกงนะครับ เป็นข้าวราดแกงใต้นะครับ ก็มีไข่ดาวนะครับ มี ซี่โครงหมูผัดพริกแกงนะครับ แล้วก็ เต้าหู้ผัด หมูสับนะครับ เป็นผัดใบต้องโอหมูสับนะครับ สีสันน่าทานนะครับ ข้าวก็จะเป็นข้าวกล้องนะครับ กับข้าวขาวนะครับ แล้วก็ตัก ผัด เต้าหู้นะครับก่อนนะครับ เป็นผัดเป็นเต้าหู้ผัดใบต้องโอหมูสับนะครับ แล้วก็ไข่ดาวนะครับ ทีแล้วก็ตักสตอผัดพริกแกงหมูไอ้ผัดกระดูกซี่โครงหมูนะครับ ผัดพริกแกงใส่สตอนะครับ แล้วเราก็ตักผัดเต้าหู้กับไข่ดาวอีกรอบหนึ่งนะครับ ไข่ดาวเยิ้มๆนะครับ ไม่ถึงกับสุกมากนะครับ แล้วเราก็ตัก ซี่โครงหมูนะครับ ผัดสตอนะครับ รสชาติจัดจ้านนะครับพริกแกงใต้นะครับ แล้วก็ตักเต้าหู้ผัดนะครับ รสชาติอร่อยนะครับเต้าหู้ผัด ใบต้องโอนะครับ ใส่หมูสับด้วยนะครับ แล้วก็ทานไข่ที่เหลือนะครับ จนหมดนะครับ ไข่คำสุดท้ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ